สวัสดีครับ พบกับ KS Cadet นะครับ กวดวิชาเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ทุกเหล่าทัพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนนายร้อยตำรวจเรือและโรงเรียนเรืออากาศนะครับ วันนี้ เป็นการนำข้อสอบเก่าของเหล่าตำรวจปี 63 วิชาฟิสิกส์มาเฉลยกันนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า บอลลูนลูกหนึ่ง ลอยขึ้นจากผิวโลกในแนวดิ่ง เมื่อวัดความกดอากาศณตำแหน่งแรกว่าความสูงของปรอทในบารอมิเตอร์เป็น 660 มิลลิเมตรปรอท เมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที อ่านค่าความสูงในบารอมิเตอร์ได้ 540 มิลลิเมตรปรอท จงหาความเร็วของบอลลูนเป็นเท่าใด นะครับ ในวิชาฟิสิกส์วิธีแก้ปัญหาที่จะมองเห็นภาพได้ง่ายวาดรูป นะครับ อันนี้บอลลูน ในตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งนี้ อ่านค่าในบารอมิเตอร์ได้ 660 มิลลิเมตรปรอท จาก เวลาผ่านไป 5 นาทีบอลลูนก็ยังคงลอยขึ้น พอมาถึงตำแหน่งนี้ ปรากฏว่า อ่านค่าความสูงของปรอทในบารอมิเตอร์ได้ 540 มิลลิเมตรปรอท จากตำแหน่งที่ 1 ไปสู่ตำแหน่งที่ 2 ใช้เวลาอยู่ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ บอกให้นะครับ ในอยู่ว่า ความสูงของ ปรอท <coughs> บารอมิเตอร์ ลดลง 1 มิลลิเมตร ปรอท ความสูง จะ สูง ขึ้น อันนี้คือสิ่ง ที่เราต้องจำให้ได้นะครับ เพื่อจะนำมาแก้ปัญหาตรงนี้ นะครับบอลลูนมันลอยสูงขึ้น ยิ่งลอยสูงขึ้นความกดอากาศยิ่งลดลง ถ้าความกดอากาศลดลงนั่นคือ ความสูงของบารอมิเตอร์จะลดลงนะครับ จากโจทย์ ประหลอดใน บารอมิเตอร์ เท่ากับ 660 ลบด้วย 540 เท่ากับ 0 0 ได้ 0 6 ลบ 4 ได้ 2 6 ลบ 5 ได้ 1 ลดลง 120 มิลลิเมตร ประหลอด ความสูงลดลง ความสูงของประหลอดลดลง 120 มิลลิเมตรประหลอด นั่น ความสูง ที่ บน ลอยสูงขึ้น ก็เท่ากับ 120 คูณ 11 เท่ากับ 11 คูณ 0 ได้ 0 11 2 22 ใส่ 2 ทด 2 11 1 11 บวก 2 1,320 เมตร นั่นคือ สูงขึ้น 1,320 เมตร ในเวลา 1,320 เมตร ใน 5 นาที หรือ เท่ากับ 1,320 เมตร ในเวลา 60 วินาที หรือเท่ากับ 1,320 ในเวลา 300 เมตร 1,300 นะครับ ตัด ตัด 3 ตัด ตัด 30 ได้ 10 3 2 3 9 3 4 12 เหลือ 1 3 2 44 ส่วน 10 เมตรต่อวินาที หรือเท่ากับ 4.4 เมตรต่อวินาที อันนี้คือคำตอบครับ คำตอบที่ถูกคือข้อ 1